เอาฮะนี่เด็กเข้ามาเด้อละแม่นแบบนี้แบบนี้มาฟังกันแบบไหมสับเพลงไทยเด้อละแม่นแบบสิ่งแบบสิ่งเด็กแล้วแห่งดีลำบาดเมียเด้อละแม่นกินเพิงวาดป่าเฮือนเพิงลมอุ่มลมอัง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 ผู้นำตนฟังไล่ลุ่มบุ่มบัมบุ่มบัมมาคือน้ำแกงไหลลำบาดไก่เด้อละแม่นผู้โจรผู้โจรตนวางสับคอนสีพันดอกเด้อละแม่นพันดอนพันดอนผู้ยาววังไล่โอสาพะโลไล่ขึ้นไล่ขึ้นผู้กันเอาทุกท่าเอานานาผู้นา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 เอานันเด้อผู้นันเด้อนันเด้อเอานันเด้อเด้อละแม่นแม่ป้าแม่ป้ามาฟังไข่ว่ากลอน
อ่ะสอยสอย
สวยจริงๆคนงามเอาสอยสัตว์สอยสอย
เอาสอยก่อนเด้อหมอลำไฟใส่เอาไว้ซะก่อน
เออสอยสอย
อาเพิ่นว่าเด็กน้อยเลี้ยไอติมนี่พ่อใหญ่
อ่า
เด็กน้อยเลี้ยไอติมยังมีสิทธิ์ได้ไม่ฟรีอยู่เด้
เออ
โล
<laughs> บัดผู้ใหญ่เลี้ย
อย่าบอกคำหยาบอย่าบอกคำหยาบ
เรียกหยังเรียกหยัง
บ่
เออเรียกหยัง
มาไหนก็
สระอีได้ว่าหันลงสระอีได้
เด็กน้อยเลี้ยไอติมเนี่ย เพราะไอติมมาแล้วนี่ยังมีสิทธิ์ได้ไม่ฟรีเด้
เออ
เออ
บัดผู้ใหญ่
บัดผู้ใหญ่เลี้ยแนวมันดีๆ
เรียก เออ
<laughs>
โอ้
เป็นยังขึ้น
อันนี้ก็ว่าสอย
มันเป็นอย่าง อ้าวอันนี้ก็ว่าสอยพี่น้อง หมอลำซิ่งนะครับต้องมีหมอสอยมีหมอสอยแล้วก็ต้องมีหมอแค้นมีหมอแค้นแล้วก็มีหมอดาว
เอารอบแล้วก็มีแต่หมอบ่ได้เนาะ
แมนแมนแมน สวยๆจริงๆคนงามสวยๆจริงๆคนงามคมคำจริงๆเมียเขาอยากดึงมาเป็นของเราลงมัวเมารักจริงยิ่งใหญ่พี่จะให้น้องหมดใจพี่จะให้น้องหมดใจขอเป็นอะไรได้ไหมคนดีเป็นมีพี่ก็ไม่สนเป็นมีพี่ก็ไม่สนหากเรารักกันสองคนพี่จะไม่สนให้เธอคนเดียวหัวใจให้เธอเลยเชียวหัวใจให้เธอเลยเชียวจะไม่แลเลี้ยวไปมองคนอื่นจะไม่แลเลี้ยวไปมองคนอื่น สู่ไผ่แล้วเมียไผ่นอนี่สู่ไผ่แล้วเมียไผ่นอนี่ขันบ่ได้อีหลีขอเป็นอะไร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 ขันสนใจและตกลงว่าได้ขอให้แม่นสนเกินแก้มเปิ้นเมื่อละบัวเบิ้นบังเอ้ยแก้มเปิ้นเมื่อละบัวเบิ้นบังเอ้ยเบาเธอเลยอย่าเขียดไว้หลายบ่พ่อตายดอกโนซ้ำนี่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 ขอเป็นแฟนฝีบ่เอาบ่ขอเป็นแฟนฝีบ่เอาบ่เอาบ่เอาบ่บ่เอาบ่
อาซอยพี่น้องฟังสอย เดี๋ยวนี้น้ำท่วมเนาะ ต้องสอยให้ถือกับสภาวะที่มันเกิด เพิ่นว่าน้ำท่วมเขาก็เห็นแต่ใบวี่
เออ
บาดว่าน้ำท่วม
ท่วมยังท่วมยัง
เอ้าน้ำท่วมเขามันก็เขาในหมู่บ้าน
เออ
หมู่บ้านมันก็มีน้ำท่วมแล้วเนาะ
ท่วมยังวะนี่
น้ำท่วมโล่งสี ขี้แก่ฟูอ่องหลอง
เอามาลำปุกลูกเพชรบึงกุยยาวบาทเนี่ยมาลำไฟยิ่ง เอาเด้ออยู่หันละ เอาละไป หันอวยหาหมองลุงซะ
อาซอยเยอะเทียพี่น้องซอยซอย
เอาซอยสันซอย
นกแต่แต่บินความปลายไพ่
เออ
ผู้ใดอยากได้ของไงไปซื้อเอาเลยรถพ่วงนั่นน่ะ
ขอบคุณนะพี่น้องนะครับขอบคุณสำหรับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับที่พี่น้องสนับสนุนเข้ามานะครับสำหรับผู้ที่นะครับกำลังลังเลโอเอใจอยู่ตอนนี้นะครับที่ไปถ่าตัดสินใจมือสุดท้ายมันได้แย่กันเข่าได้พี่น้องนะครับได้แย่กันเข่าได้เบียดกันเข่าเดี๋ยวกะสิอารมณ์งุนงิดอารมณ์บดีได้พี่น้องปัจจุบันคือเอายากแท้เขาว่าท่านแท้นะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ตัดสินใจนะครับถือไว้ใบเด้อนะครับเข้าไปรอในกลุ่มเราเลยนะครับเขาโดนเขาได้ก้อนไว้ปันได้แห่งดีพี่น้อง เอาซิงซิงซิงเอาซิงซิงซิงแล้วจะมัวเชนิ่งกันละอยู่ทำไมยักขิวยักเอวยักไหล ยักขิวยักเอวยักไหลออกสไตล์ลำสิงอีสานออกสไตล์ลำสิงอีสานวันนี้โชคดีจริงนะวันนี้โชคดีจริงนะเจ้าภาพสถาท่านได้จัดงานเอาหมอลำสิงมางานเอาหมอลำสิงมางานสนุกสุขสันต์ด้วยกันสองคนและสนุกสุขกันด้วยกันทุกคน สีหน้านวลสวดได้ไว้นี่สะดือน้อง <laughs> เอาลงง่ายๆนี่นะ
สีหน้านวลคนอ้วน
คือแม่ยายหนุ่ย สีนานวลนี่เป็นคนอ้วนคือแม่ยายหนุ่ยนี่
สีหน้านวลคนอ้วนเบิ่งง่ายคือยายอ้วน
คือไผก่อคือยายหนุ่ยติ
คือยายอวย
โอ
ยายอ้วน
้
อ้วน
คือยายนุ่ย
ว่าสิว่ายายหนุ่ยน่ะคือยายหน่วย
นะครับ โอ้คือยายหน่วย
คือยายนวล
สีหน้านวลคนอ้วนเบิ่งง่ายคือยายนุ่ย
เอา สลัดพี่น้อง
หิวข้าวแล้วไป
หิวแล้วเด้
เดือกมาพ่อ
เอาใกล้สิ 4 ทุ่มครึ่งแล้วเด้นี่
ย่าง
ไก่ไป
ใกล้แล้วเด้4 ทุ่มอัน24แล้วเด้ <laughs> เออพอดีตอนนี้
เอายกมือจบพอดีบ่พ่อ
เฮากับสุดท้ายจ้ะ
เพลงสุดท้ายบ่
ข้าวต้มซะแล้ว ข้าวต้มมันอืดซะแล้วบัด
เบิร์ดเด้ล่ะ
อืดบ่
มันคุยเอ็ดเขาต้มไว้แล้ว
ครับ
โอ้
บอสข้าวต้มผู้ยะแหลมนี่ไหม เรากินแล้วถ้วยนึงมันอืดบัดนี่
อันไหนก็
ยายนุ่ยต้มแล้ว
ข้าวต้มหอมครับบ้านอยู่เดี๋ยวนี้ เสียหยังกับบ่ได้เฮ็ด
เป็นหยัง หิวติ
คุเอบ่อยู่คุเอไปบ้าน
ปลาเฮาล่าพี่ล่าน้องตัว ก็บ่ต้องจบด้วยเพลงดอกบ่ต้องแม็กกี้ ล่าพี่ล่าน้องเป็นล่ำรองเป็นหยังก็ว่ากันไป เอาจบไปพี่เข็มล่ำรองก็ได้เอา ล่ำรองล่ำรองล่ำล่าไป
คุณพ่อเราก็สะอึก เอาขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรทุกใบนะครับส่งบัตรส่งกำลังใจมาให้ นะครับอำลาพี่น้องขอบคุณพี่น้อง นะครับด้วยล่ำก่อนนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ มือนี่ศรัทธาทานพ่อแม่ได้ทำบุญ ขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้มีน้อใจกวง เมื่อนี่น้อหลานน้อยซาตาสูงทรง ได้มาพ่อพี่น้องเมืองบ้านดอกหมูเฮา พวกหมูเจ้ามาหุ่มแห่ไทยทัก ปานหูจักกันมาตั้งแต่โดนนั้นลำ ไปหาลำมาหลายบ้านบ่ป่านงานดอกคุณ พอง
โอ้ยน้อ
และขอขมา พี่น้อง โอ้ยเป็นครั้งว่าเทือสอง ละสาธุเด้อพี่น้องพวกพ่อแม่เพิ่นมาถาม ตามแต่ไปหลายงานผัดบ่เป็นดอกคือนี่ เพิ่นว่าไม่เด้อตีทานความปรองดองพวกพี่น้องทุกฝ่าย ขอบพระคุณ เอ้ยอ้ายที่มาร่วมดอกห่วมงาน ทุกท่านในถืออย่างเป็นมิตรเด้อพ่อเด้อ คิดว่าเป็นหลานเหลนห่วมชายดอกข้าบาน อันว่างานของท่าน ผมถือเป็น น้อยยิ่งใหญ่มีปัจจัยครบถ้วนตามแท้นั่นแต่มอง พี่และน้องมาหุ่มแห่กันทำท่าน หลานผู้เป็นหมอลำสิพระโมทนาด้วย ละสาธุเด้อ ขอให้บุญน้ำช่วยฝูงคนฟังพวกพ่อแม่ นับตั้งแต่มือนี่สิเป็นต้นดอกต่อไป ทุกอย่าได้ให้สมดังใจหมายเด้อพ่อเด้อ สบายกายพ้นผลผู้สู่คนมวลพร้อม ละให้มิตรมาขันสาลอมคือองค์มัคคราชเกิดใน ชาตินี้นั่นให้คนย่องว่าสาลือ ทุกมือให้พบแต่ความสุข สนุกกินสนุกท่านต่อไปภายหน้า อันวาโรข้าใด ซุ้มไอจามให้ออกห่างสาธุเด้อยามเพชรหน้าสืบสร้างให้เหลือเราแม่นอังเฮือ เพิ่นว่าเงินบาทเบี้ยให้ล้นลังเด้อเต็มทงท่านกุศลแนวได้ให้ดังใจว่าทั้งสิ้น อันว่าคุณของศีล ขอให้มาเด้อสู้คำคุณของธรรม ให้ปกป้องเด้อพ่อสาธุเด้อพรสีขอให้ขอได้แม่นดังหวัง สมใจตั้งทุกอย่างจงมีมา พ่อศรัทธาเล่าท่าน แม่ศรัทธาเล่าท่านเครื่องกินเนื้อของใส่ ละผู้มีใจสูงลำทำทานเททอดถือเป็นยอดสันเยี่ยมสิเตรียมให้เราทรงพร บัดนี้จ้อนสิหาบอนหันลงสา เป็นเวลาพอสมควรสิอวยลงนอเพียงนี้ ละพรได้ดี ให้สู้คำตลอดผู้ฟังลำ ให้พ้นนั้นได้นำส่ง ละสาธุเด้อ ให้เจ้าสุขสมประสงค์ ดังพรชัยที่ว่าไว้ในวันนี้ ว่าแน่เด้อในวันนี้ ว่าแน่เด้อผู้เด้อแฟนโอ้ ยโอ้ ยโอ้ยลันนา